ก็ ครับไปใส่ทางโน้นนี่นะครับ นะฮะ นี่ครับ หาที่เหมาะๆนะครับ หาทำเลเหมาะๆในการที่จะ คาดว่าจะมีกบมีอะไรนะครับเข้ามาติดกับนะครับ ต้องหาแหล่งเหมาะๆนะครับหลักการใส่ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมที่ ใน EP ที่2นะครับ นี่เป็นหลักการใส่ตุ้มนะครับ โอ้ มี ทำดักปลาด้วยนะครับตามน้ำไหลนะครับ โอ้ ได้ปลาลง ท่อน้ำ ทำน้ำไหลนะครับดักปลานะครับ ภาษาอีสานเรียกว่าโต่งดักปลานะครับ น้ำไหลออกมาจากท่อนี้นะครับ จากท่อ80นี้นะครับ มันก็เป็นไหลนะครับ ปลาก็จะเข้าไปในนี้นะครับ โอ้น้ำมันไหลออกหอดไปทางพุทธนี่
แห้งหมดเลย
ยังไม่เลย
ลอกไปเหี้ยสองลังกูเลยตอนน้ำแห้ง
แซงได้อีกนี่
โอ้ฟังโอ้ของตาเสิร์ฟ เป็นบ่ได้บ่มีปลาน้อยลง
ยามเบิ่งดู
บ่มี ปลาน้อยบ่มี บ่มี บ่มี โอ้น้ำแห้งหมดเลย เอาเฮ็ดว่าเอาปิดไว้เฮาบ่ยาก แต่ว่าน่าจะเสิร์ฟดูหลังเดียวนะ
ไป ตามไป น่าจะเสร็จเพื่อละ ข้ามถนนนะครับทีนี้ มาบ่หลายบ่ ข้ามถนนระวังนะครับมองซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวงานเข้า ใส่ตุ้มกบนะครับ
จะปลูกยังจะเสิร์ฟ จะปลูกยังนี่โอ้บักบัวดิน
โกโกโก
โอ้นี่รอบฮอดพี่ ว่าแล้ว ตังหนึ่ง
น้ำผ้ามาบ่
เหี้ยสองหลังเด้
อ๋อ แสดงมันรูดอัน ฟังหลักบดีมันก็น้ำซัดมาเลย
อ๋อซัดอันนี้แต่มันน้ำแห้งดิ อีกหลังหนึ่งจักอยู่ไส
กันนั่นละ น้ำซัดมาแล้วฟังตรงฟังลึกๆ
หลังหนึ่งจักอยู่ที่ใดหลังหนึ่ง
นะครับนะครับ
โอ้บ่ได้
วางหาที่มาเหมาะหาที่มาเหมาะนะครับ
ทำเลบ่ได้
หาทำเลเหมาะๆนะครับในการใส่ตุ้มกบนะครับ
นี่ได้อยู่ นี่ได้อยู่ เหี้ยสองหลังเลย
เสียบลักแน่นๆ
โอ้มันสักบ่ลงเลย สักบ่ลงเลย สักบ่ลงเลย อีกหลังนึงจักสิปิวฮอดใส่
ถ้ามันมามันต้องฆ่า ทอฆ่านี่เลย
มันฆ่ากูตะเสือไว้
เออมันต้องฆ่านี่แหละ
โอ้ซักกูลง ซักกูลง
โบกขอดมาตอกเว้ย
มันถึง
ท่านเฮาเฮ็ดหลักไม้ไผ่โดยเฉพาะเนาะ ตอก
ซักพอมันอยู่นะแต่มันดิ้นเล็บๆอยู่
อยู่แต่ว่ายามขึ้นน้ำหาเทียน้ำมันมาแห้งมันก็ทางเปิดเดือดเท่านี้ แล้วก็ ครับ หลังจากเสียบหลักแล้วก็หากิ่งไม้ ทับไว้นะครับบังไว้นะอำพรางรอบไว้นะครับ แล้วก็ชาวลงขึ้นก็มา
มาได้มาได้หลัง
ยามนะครับ มานมือนี้วันโกน
หนึ่งจ้ากูเสียเลย
มาน
พี่ปิวมาฮอดพี่โอ้กับด่างนี่ดิ
นะครับกระดู มัน โอ้ด่างกันมาขาดหอดด่างมาโอ้
เออมาพี่มด
เดี๋ยวด่างแห้งตึบ
เออแห้งอ่ะ
นะฮะวัดทุ่งเศรษฐีนะครับตอนนั้นใกล้ๆวัดทุ่งเศรษฐีนะครับเจดีย์
อีกรอบอันนึงจักอยู่ทางไหน
วัดทุ่งเศรษฐีนะ เจดีย์วัดทุ่งเศรษฐีนะ เรียบร้อย ครับสำหรับตอนนี้ก็ EP นี้ก็พอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ